เพลงเอลซ่าเหรอ
ใช่ใช่
เวลาเราเล่นโทรศัพท์หรือเวลาเราไปข้างนอกอะครับบางทีเราจะมีโอกาสได้ยินเสียงเพลงที่เราแบบไม่รู้จักแต่เราอยากรู้ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยครับช่วยหาเพลงได้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือให้เรากดปุ่มโฮมค้างไว้ครับหรือว่าแถบด้านล่างตรงนี้ครับกดค้างไว้เลยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีโลโก้โน้ตเพลงครับขึ้นตรงนี้นี่ครับ นี่ ให้เรากดเลยฮึบ เราก็เริ่มร้องได้เลยครับจะฮัมก็ได้ ถ้าเราเจอกันอีก หรือเราจะร้องเพลงแบบผิดๆถูกๆบ้างครับแต่ขอให้เสียงร้องมันได้นิดนึงดูแลแบบไม่ทักไม่แบบกันทักน่ารักไหมไม่รู้ครับก็หาได้ถูกต้องครับไม่ต้องร้องให้ถูกก็ได้หรือจะเอาเครื่องเราเนี่ยไปจ่อกับแหล่งเสียงโดยตรงก็ได้นะครับ แบบนี้หาได้เร็วกว่าเดิมอีก เพลงเอลซ่าเหรอ
ใช่ใช่
นี่เพลงเอลซ่า
เลือกค่ะเลือกค่ะเลือก
ตอนนี้ก็ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มครับใช้โทรศัพท์ซัมซุงของเราได้เลยครับอันนี้เป็น S24 Ultra นะรุ่นไหนรองรับบ้างก็ไปลองใช้กันดูครับ